อยู่เมืองนอกจำเจจ้า ต้มข้าวกินค่ะพี่น้อง ต้มข้าวแบบถุงนะคะ สะดวกค่ะ ไม่มีหม้อหุงข้าวก็ใช้ได้ นี่นะคะ บ่ได้โฆษณานะพี่น้อง ให้เบิ่ง เป็นแบบนี้ นี่ เป็นข้าวอบแห้งมานะจ๊ะ แล้วก็ต้มใส่น้ำปุ๊บนะคะ ต้มแล้วก็จะอยู่ในสภาพนี้นะคะ ต้มจนมันแตกพู้นล่ะค่ะพี่น้อง จนข้าวแตก ข้าวอันนี้กำลังพองนะคะ ถุงหนึ่งก็สิกินได้คนหนึ่ง เผลอๆกินได้สองคนนะคะ ถ้ากินหน่อย แล้วก็สิต้ม ใช้เวลาต้มน้ำร้อนนะคะ 10 นาทีก็พร้อมกินได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าอยู่เมืองนอกถ้าบ่มีข้าวไทย เฮ็ดจั่งใด แก้ไขจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่มันสุกนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ต้ม 10 นาทีพอ เสร็จละจ้า มาเบิ่งกันนะจ๊ะ ว่าสิเป็นตากินบ่ อันนี้ฉุกเฉิน เหมาะสำหรับคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์หรือไม่มีครัวนะคะ แมวเหมียวเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำค่ะพี่น้อง ให้มันสะเด็ดน้ำนะจ๊ะ แล้วมาเทกันเลยว่ามันสิเป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะจ๊ะ อันนี้ตะแกรงแมวบ่ว่างนะคะ ก็เลยใส่ตะเกียบแทนนะจ๊ะ อันนี้เป็นแนวทางสำหรับคนที่บ่มีครัวนะคะ มีแต่หม้อกาน้ำร้อนหรือหม้อต้มน้ำร้อนจั่งซี้ก็ใช้งานได้นะคะ สะดวกพกพา หิ้วข้าวไปไสมาไสได้นะคะ ไปจักมื้อก็เอาตามถุงมื้อที่เฮากินไปนะคะ โอ้ พอง ข้าวก็โอเคอยู่นะจ๊ะ นี่นะ น้ำสะเด็ดแล้วนะคะ มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใด เป็นตากินบ่ นี่ ฮ้อนค่ะ ฮ้อน เทบึบ ถ้าจ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำกว่านี้ก็สิดีนะคะ นี่ สวยน่ากินเลย แซ่บๆ จ้า เป็นข้าวต้มกุ้ยเด้อ อันนี้ข้าวต้มกุ้ย แล้วก็แบ่งเป็นข้าวสวย แต่ถ้าสะเด็ดน้ำหน่อยก็ดี เอาปรุงข้าวต้มให้หมีมีดูสิ
นี่เราปรุงยังไง
เอาเทลงไป เทหมูยอลงไป เอาเยอะๆ ค่ะ ดึงออกจากรูมัน เอานิ้วดึงออก เยอะๆ เร็วๆ มันจะไม่กรอบ ใส่อันนี้เข้าไป ใส่ผักกาดดองลงไป กินง่ายอยู่ง่าย อย่ากินเยอะ เปลืองมีมี กิน แซ่บๆ จ้า ทำได้ทุกอย่าง ตักอันนี้เข้าไป เดี๋ยวก่อน ตักอันนี้ใส่ด้วย นี่ อ่ะ ในหลุดไปแล้ว กินข้าวต้มไม่เป็นเด็กเนี่ย อ่ะ แซ่บ อร่อยไหม